ตอนนี้นี่เป็น production ที่เรียกว่าฉุกละหุกนิดนึงนะฮะ กล้องจะสั่นหน่อยขอโทษ เรากำลังจะเดินทางไปทำการซื้อ
EB 13เอ้ย EB 02กับ03ครับ
ไป เดี๋ยวใกล้ถึงร้านที่เราจะซื้อเดี๋ยวเราก็ตัดมาให้ดูแล้วกัน ไป โอเคครับตอนนี้นะฮะ ได้ซื้อมาแล้ว เห็นกันเอ่ยไหม เห็นกันไหม
โอเคนะฮะ ทุกคนอาจจะงงว่า เฮ้ยทำไมฉากเดินไปซื้อของไม่ไปอยู่ตอนแรกฮะ ไปอยู่ตอนที่2ก็บอกตามตรงนะครับ ตอนทำตัดคลิปแรกผมลืมครับผมนะ ก็เลยมาใส่ตอนที่2นะครับ งั้นตอนนี้ก็เป็นไงไปรับชมคลิปกันได้เลย ไป
อ่ะเดี๋ยวต่อไปไปดูรีวิวกันเลยเนาะ
ใช่
ไป
ก็สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้อยู่ในการรีวิว EB 02และ 03-2 นะ clan เมกาโคโลนีและโนวาเกรปเปอร์นะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
กับช่อง Delta Review ไปเลยพิวอย่าเพิ่งนะครับ ก่อนเริ่มคลิปนี้งานขิงก็ต้องมาก่อนนะฮะมาก่อนเปิดหลัง
ครับผม
เซรอสอันนี้2ใบนะครับ เซรอสนี้4ใบ แล้วก็ต่างๆครับงานขิงงานขิง
ครับผม เราจะมาเปิดให้ดูเลยนะ
นี่ด้วยอ่ะไป
ครับผม เราจะเปิดกันเลยนะ หลังกล่อง
กล้องนะครับผม
ขออนุญาตนิดนึงนะ พอดีว่า
ก็ใช้ยังไม่ได้แกะครับเป็นการแกะแบบให้ทุกคนดูกันเลยนะฮะ รอบโอ้โห
โซอาไปห้า
โซอาครับทุกคนก็แบบไม่อยากจะค่อยขิงอะครับ แต่แบบว่า โอ้โห ดวงคนที่ซื้อตัวจากเราก็ไม่ต้องมีแล้วนะครับผม
เอ้ยเราคลิปที่แล้วเราลืมบอก skill อะเราบอก skill เลยแล้วกันโซอา
มาโซอา
skill ของโซอานะ บอกกันเลยนะกัน blast 2นะ เมื่อลงช่อง van จั่วการ์ดหนึ่งใบ เอามือหนึ่งใบ call ลง rear แล้วได้ text unit นี้จะไม่ถูกเลือกด้วยความสามารถการ์ดนะ และจะเป็น power 99,999นะ แล้วก็ได้รับความสามารถนะโจมตีฮิตแพ้ทันฝั่งตรงข้ามแพ้ทันทีครับผม
ว้าว
ค่อนข้างเก่งนะ
ก็นี่นะครับก็เป็น
โซอา มหาเทพโซอา
อธิบายถึงการ Ultimate Strike หน่อยครับ
ทิ้งการ์ดหน้าเหมือน van นะ
ทิ้งการ์ดหน้าเหมือน van สมมติว่าเราเล่นเป็นเมกาโคโลนีเราก็ทิ้งสมมติเรายืนเป็น
สมมุติเรา van เป็นเกโดล่าแล้วก็ต้องทิ้งเกโดล่าซ้ำอะ
นั่นแหละ
ครับผม
ก็ประมาณนี้นะครับ และจบเมื่อจบ turn ที่ใช้อันนั้นเสร็จก็ G Zone หายหมดครับ
ครับผม
จะเหลือศูนย์เลยครับ
ครับ
แล้วก็ไม่สามารถใช้ได้ต่อแล้ว
ครับผมตามนั้นนะ ละเราจะมาอันนี้กันเลยฮะ นอยมอนบาคูเกอร์นะ skill คือใน turn คุณเมื่อ G unit ติดชื่อบลาสไตทับนะ unit ที่มีติดชื่อบลาวนะ จะบวก5,000 และมีเทคล่างนะ auto counter blast 1เมื่อ unit ของคุณที่มีชื่อบลาวและทับ unit นี้นะ คุณสามารถจ่ายแล้วคุณจ่าย คุณสามารถเลือก unit ที่มีความสามารถบลาวหนึ่งใบ เอ้ยที่มีชื่อบลาวไม่เกิน4ใบอะ stand บวก5,000 Overwhelm นะ skill คือ Active Blast 1 once per turn นะหงาย G zone หนึ่งใบ คู่แข่ง คุณสามารถจั่วการ์ดไม่เกินการ์ดจำนวนที่ rest อยู่นะ ถ้า rest หนึ่งใบต่ำกว่า คีบวกหนึ่งได้บวกหนึ่งฮะ แล้วก็มีเทคล่างนะ Continue G เบก3กลยุทธ์ทมินบวก2,000ตามจำนวน damage ฝั่งตรงข้ามที่คว่ำอยู่ฮะ เก่ง
ครับ
ใบนี้อ่านเอาเองนะ
ที่
Dark Face Achilles นะฮะ
จริงก็เก่งนะฮะ แต่เราไม่อยากพูดครับ
ตัวรองฮะช่างของมัน
ปิ้วต่อไปครับนางเอกของเรานางเอก
Dark Face Dark Face เกโดล่านะ Evil Governor Dark Face เกโดล่า skill คือเมื่อลงช่อง van หรือ rear blast หนึ่ง once per turn นะ เสกห้าม call หนึ่งคอลัมน์อะแล้วก็มีเทคล่างฮะเมื่อเริ่ม ride phase soul blast หนึ่งนะ หงาย dam หงาย dam เราหนึ่งแล้วก็คว่ำ dam ฝั่งตรงข้ามหนึ่งฮะ
นั่นแหละครับ
แล้วก็ตัวนี้อ่านเอาเองเลยฮะ ไม่ค่อยเก่ง
ครับ
ของ Machining
ถ้าใครเล่นสาย Machining ก็เอาไปเล่นได้นะครับ
Machining Bit Alarm นะอ่านเอาเองเลยฮะ
<laughs> คือเราไม่เล่น Machining อะฮะ ก็เลยไม่ได้อันนั้น
PG Dark Face ครับผม skill ล่างนะ drop zone เลือกใบนี้ไม่ สองใบจาก drop zone และบายอะจั่วหนึ่ง counter charge หนึ่ง soul charge หนึ่ง ใบนี้เอาไว้กัด Dark Face อย่างเดียวนะ
อ่าฮะอสุรกาย ผู้พิทักษ์อะไรสักอย่าง
Black Vival
แบ็คเกิล
เว็บเออ Black Vivil
ว้าว
ไอใบนี้เป็นเพอฮิวสามัญฮะ
นิวอันแบบใหม่ล่าสุดนะ แล้วคนก็น่าจะรู้เทคนะฮะ ถ้าไม่รู้ไปดูคลิป ชุด13ได้ครับ
หรือเราอาจจะมีคลิปมานะ
อ่าฮะเด็กรีวิว
ครับผมแล้วก็ใบนี้อ่านเอาเองเลยครับผม ใบนี้นะ skill เมื่อลงช่อง guardian ถ้าคู่แข่งมีการ์ด rest สองใบหรือต่ำกว่า unit จะ shield บวก10,000 Dangerous Horn นะ skill คือเมื่อลง van หรือ rear ถ้าคุณไม่ชูการ์ดที่ติดชื่อ Dark Face หรือ van คุณไม่ติด Dark Face นะ unit จะลบ5,000และมีเทคล่างนะ Continue วันContinue rear guard ถ้า van เป็นเกรด4ติดชื่อ Dark Face ในชื่อ และจำนวนการ์ดที่ stand การ์ดที่ stand ของคู่แข่งมีหนึ่งใบต่ำกว่า unit จะบวก6,000เก่ง เก่งโคตร
ก็ ที่จริงเราอย่าไปกลัวนะ ถ้าเราเล่นสาย Dark Face อะเพราะว่าเกรด3ทุกใบเราน่าจะเป็น Dark Face แหละ
ใบนี้อ่านเอาเองนะ
นี่เชฟขึ้นมา ป้าย
art ใหม่ของทิ้งไตครับผม
ทิ้งไซนะฮะ ทิ้งไซ Dark Face
ใบนี้เก่งครับผม เมื่อ auto rear guard กลยุทธ์ทมิน เมื่ออยู่ใน boost นะ ถ้า van เป็นเกรด4ติดชื่อ Dark Face unit จะบวก3,000จนจบ turn เอ้ยเดี๋ยวนะ unit จะบวก3,000จนจบการต่อสู้ นั้นถ้าทำจั่วการ์ดหนึ่งใบ เอา unit เข้า soul
ชื่อครับชื่อ
อสุรกายลื่นไหล Twilight Mender PG Machining ฮะ
ก็อยากอ่านเทคอ่านเลยนะครับพอดได้
เกรด3ง่อยๆหนึ่งใบฮะ
ไม่ได้เล่นนะครับ แต่ถ้าใครอยากอ่านก็อ่านนะ
ครับผม Machining ที่เราก็ไม่ได้เล่นเหมือนกัน แล้วก็ใบนี้โคตรโคตรโคตรเก่งฮะ
มันก็คือ
Vanguard Blister skill คือ Continue rear guard ถ้า unit นี้อยู่แถวหน้า rear guard แถว rear guard ทั้งหมดที่อยู่ในแถวแนวตั้ง rear guard อยู่นี้ไม่สามารถ stand ได้ใน stand phase ถัดไป แล้วก็มีเทคล่างนะ Continue rear guard คุณสามารถเอา retire ตัวนี้จากช่อง rear guard นะ เพื่อเป็นค่า cost ของการ stride ได้ ที่ติดชื่อกลยุทธ์ที่ติดความสามารถกลยุทธ์สมิธ
อือหือ
ดู base power ให้ดู base power ก่อน
Base power 7,000
เก่งที่เชี่ยขอใช้คำหยาบนิดนึงนะ เก่งโคตรๆเลย
เกียร์สองยืด7,000 what the fuck
ใบนี้อ่านเอาเองนะครับผม
ได้เทคมันหรือเปล่าที่เก่ง
อ่ะ เก่งนะเก่งใบนี้ก็อ่านเอาเองฮะ เอ้ย พูดเลยดีกว่า soul blast 1เมื่อลงช่อง rear ถ้า rest 3ใบต่ำกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ไม่ค่อยได้อะไรมาก
ตัวเริ่มของสาย Dark Face ฮะ ตัวเก่าเก่งกว่า ตัวนี้กาก
อือฮึ
ตัวเริ่มสาย Machining ฮะ โคตรเก่ง skill ถ้า van เป็น Machining unit นี้ด้วยความสามารถ เอ้ย unit ด้วยความสามารถ rest unit นี้ ถ้าจำนวนคู่แข่ง ถ้าจำนวน unit คู่แข่งที่ stand เป็น0 soul charge 1ถ้าไม่ใช่เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ rest และมี text ล่างนะ auto rear guard นำเข้า soul เลือก rear guard ที่มีคำว่า Machining หนึ่งใบ stand
เก่งใช้ได้
คี
โง่โง่
draw
โง่โง่
คีโคตรเก่งนำ unit กับใต้กอง เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ จะไม่สามารถ stand ได้ใน end phase ถัดเอ้ย stand phase ถัดไป
อ๋อ
เก่งนะ เอาไว้ใส่ deck ได้ทั้ง Machining แล้วก็ Dark Face
เฮ้ยผมว่าใบนี้เก่งกว่าครับ
stand นะ ยัด soul ไงเดม
<laughs> ว้ายเนี่ยแหละที่ต้องการการหงายแดมอ้าคิดอ่าน
ขี้ฐานนะ
ผมบอกเลยครับ ก่อนจะเริ่มโนว่า deck Dark Face ต้องการหงาย dam ขั้นสุดครับ แล้วได้ stand ตัวนั้นมาถือว่าแจ่มครับ
นะ เราจะมาเริ่มกับที่
พระเอกของผมนะครับผมจะแบบว่าผมไม่ให้เขารีวิวปกติเขาต้องถือฟอยล์เท่านั้น
ครับผม Winning Champ Victor skill คือ soul blast 1หงาย G soul หนึ่งใบ เมื่อ rear guard ของคุณ stand ด้วยความจากความสามารถนะ unit นี้และ unit นั้นจะได้บวก 5,000 นะ และมีเทคล่างนะ G break 3จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ retire rear guard เกตretire rear guard ที่มี power ต่ำต่ำที่สุดหนึ่งใบฮะ
ถือว่าสุดยอด
แล้วก็ซูแบทแบทเทเลอร์วิกเตอร์ skill auto เมื่อ unit side ทับคุณสามารถจ่ายความคุณจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือกการ์ดเป็นหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard unit นั้นได้รับความสามารถ auto van rear once per turn เมื่อโจมตีเสร็จ stand เอ้ย เมื่อโจมตีเลือก rear guard ใบอื่นของคุณ stand นะ
อืม
แล้วก็ auto vanguard จะเมื่อจบ turn คุณ ถ้าจำนวนการ์ดที่หงายหน้าใน damage zone คุณมีหนึ่งใบต่ำกว่าได้หงาย dam ถ้า soul หนึ่งใบต่ำกว่าได้ soul charge ถ้าคุณทำทั้งหงาย dam และ soul charge ได้จั่วหนึ่ง
โอ้ ฐานใหม่ที่สุดยอด
ไปเนี้ย โคชาชิโคจาชินะฮะ เอ้ยโคชาชิskill คือถ้า van เป็นวิกเตอร์ ในชื่อ unit นี้ได้รับความสามารถต้านทานนะ และมี text counter blast 1 once per turn นะ เมื่อ unit โจมตี คุณสามารถจ่ายของคุณจ่าย stand rear guard ใบอื่นของคุณ เอ๊ะstand rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบฮะแล้วก็มี text ล่างอะ rush เมื่อ unit stand บวก7,000ตี16
โคตรฮอต
อันนี้ของบราวน์ฮะอ่านเอาเองเลยฮะ
ฮะก็เก่งนะครับ ถ้าเล่นกับเราแต่เราก็มันนั้นนะฮะ
อันนี้ PG Victor ฮะบัตกาเสร็จบัตหนึ่งได้จั่ว
โอ้โห
มันทำจั่วได้ฮะเต็มที่ stand นะ stand บาคูเกอร์
สแกนเบาโง่ๆอันหนึ่ง
อันนี้ไม่เก่งฮะ
ไม่เก่งเลยครับ ใส่ deck อะไรก็ไม่คุ้มใช่ไหมฮะ
ใส่วิกเตอร์เป็น first strike ได้อยู่ฮะ
อ๋อแต่ว่าถ้าแบบวิกเตอร์ฟูก็ไม่คล่องมีก็ได้เนาะ
ใช่ แล้วก็เมโทรไคเซอร์โดกันทีทัน skill คือ ถ้าจำนวน rear guard ของคุณน้อยกว่าคู่แข่งนะ shield บวก10,000แล้วก็มี skill จาก G zone นะ active soul blast 1คว่ำตัวนี้นะ เลือก circle หรือ damage ไม่เกินหนึ่งใบฮะหงาย
อ๋อก็คือแก้ล็อกได้เหมือนกัน
ใช่
นี่ครับไอ้น้องแรดบูตะกิวของเรา
ใบนี้น้องแรด skill เมื่อได้พบเกรด3 retire rear guard ที่ power น้อยกว่า unit นี้ได้หนึ่งใบฮะแล้วก็มี skill ล่างอะ rush เมื่อ unit stand ด้วยความสามารถ ถ้า van เป็นวิกเตอร์ unit จะบวก5,000
จำได้ไหมเอ่ยมันมากับกล่องนี้
ครับผม ทิ้งตายฮะ art ใหม่
โคตรเท่กว่าเดิมเยอะ
ใบต่อมา Extreme Battler กันซูดอน skill คือ rest ตัวเอง เลือก rear guard ไม่เกิน 5 ใบได้ text resist แล้วก็มี text ล่าง rush stand เมื่อ unit stand ด้วยความสามารถ จะบวก 4,000 ตามจำนวน G zone จนจบ turn นะ เอาไว้ boost คู่กับไอ้นั้นได้ฮะนึกเชื่อน ไอตัวแรดแดงเมื่อกี้ฮะ
อ่ะฮะตัวบูตะกิวฮะ
ครับผมใบนี้อ่านเอาเองฮะขี้เกียจพูดแล้วเจ็บคอ
อือหือเก่งไหมครับตัวนี้
ค่อนข้างเก่งใช้ได้ฮะแต่ตัวเมื่อกี้เก่งกว่า
อ๋อ
เสก resist เสกนั้นได้ที่เลย ใบนี้ของ PG Brown นะ เดี๋ยว deck Brown จะทำรีวิวให้ครับผม
อ่ะฮะ
อาจจะมาเป็นคลิปแรก ๆ เลยก็ได้ฮะ เพราะว่า deck Brown น่าจะทำง่ายใช่ไหม
ใช่ ใช่โอ้ตัวนี้
เก่งครับ skill คือ auto van rear once per turn counter blast 1ทิ้งมือ3ใบ เมื่อโจมตี hit vanguard สำเร็จ คุณสามารถจ่ายความต้องจ่าย stand rear guard ทั้งหมดฮะ แล้วก็มี skill ล่างฮะ rush van rear เมื่อ unit stand ด้วยความสามารถบวก5unit จะได้บวก5,000นะ
ด็อกเตอร์อองสตองมันเก่งจริงๆ
เก่ง เก่งครับ ใบนี้จำลอง dam ฮะ ตัวจำลอง dam ของบาคูเกอร์อ่านเอฟเฟกเองครับผม
คู่ควรในการใช้ไหมครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ ใบนี้ เก่งฮะ skill คือเมื่ออยู่ใน stand ด้วยความสามารถ unit จะบวก5,000ตามจำนวน G zone ที่หงายฮะ ยิ่ง G zone หงายเยอะ ไอตัวนี้ยิ่งตีแรงฮะ
ไว้เล่นใส่ deck อะไรก็ได้เหรอครับ
วิกเตอร์ครับผม
อือหือ
วิกเตอร์เท่านั้น วิกเตอร์ที่คุณคู่ควรนะ
ว้าว
skill คือไอตัวนี้นะ Extreme Material Ninja skill คือ auto once per turn G break 1 counter blast 1เมื่อโจมตี vanguard ถ้าว่าเป็นวิกเตอร์ คุณจ่ายค่า cost ถ้าคุณจ่าย เลือก rear guard หนึ่งใบ stand นะ บวก2,000ตอนโดน G zone นะ เก่งเหมือนกัน
นินจาไม่ใช่นินจานะครับ
ครับผมโดว่าเกปเปอร์ใส่วิกเตอร์น่าจะเป็นการโม deck ที่แบบว่าขั้นสุดจริงๆครับใบนี้นะ อ่านเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้ครับผม
ของเรา เอฟเฟกก็น่าจะโอเคไหมฮะ
พอใช้ได้ฮะแต่
ใช่ครับ stand unit นี้ก็โอเคอยู่ครับ
ใบนี้ก็อ่านอะไรครับผม
ของเราข้อส่วนใหญ่นี่ก็ถ้าใครอยากดูว่าเอฟเฟกของตัวบราวมันเป็นยังไง รอดูคลิป deck review ครับ
ครับผม deck review นี่เดี๋ยวจะกลั่นกรองให้อย่างดีฮะ
เดี๋ยวจะเอาตัวเก่งๆมา
เพราะว่าเจ้าของแนวเนี่ยฮะเขาชอบวิกเตอร์เป็นอย่างมากแล้วก็บราวน์ด้วย
ครับเป็น ใช่ครับ ผมเล่นทั้งวิกเตอร์ทั้งบราวแต่ผมชอบวิกเตอร์มากๆอันนี้เบอร์
นี่วีเคสครับผมวีเคส blast หนึ่งยัสโซ เมื่อ unit ของคุณ stand ด้วยความสามารถ คุณสามารถจ่ายคอรุ่นจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือก unit นั้นบวก2,000ถ้าไม่มี dam หงายหงาย dam หนึ่ง
ว้าว
เก่งเก่ง
วิกเกต
ใบนี้ครับผม อ่านเอฟเฟกนะ Active rear guard once per turn counter blast หนึ่งยัสโซ ถ้าว่าเป็นบราวแสดง top สี่นำหนึ่งนำเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าแต่ชื่อบาร์คูเกอร์หนึ่งใบ นำขึ้นมือครับผมจากนั้นสับกล่อง
ต่อไปก็ stand ธรรมดานะฮะ
stand บราวครับผม เอ้ยเหมือน stand ซ้ำป่าวะ ซ้ำ เออ
ฮะ ตัวคืออันนี้เราได้การผิดพลาดหรืออะไรฮะ
ไม่แน่ใจ stand ซ้ำ
อาจจะเป็นผิดพลาดที่โรงงานก็ได้ฮะการบรรจุภัณฑ์
คีย์ใบนี้ก็เก่งนะ blast หนึ่งยัสโซ เลือก circle หรือ damage ไม่เกินสองใบฮะหงาย
อ๋อชื่อเป็นบาร์แต่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องอยู่ใน deck บาร์ก็ได้ครับเนี่ย
ใช่ครับผม
ว้าว
แต่ไม่รู้จะเอาไง dam ออกใส่หรือจะเอานี้ใส่แทนดีฮะ
อือฮึ
แล้วแต่จะเลือกเลย ใบนี้นะผมจัสโซบวก3,000นะ draw trigger คีย์ฐานวิกเตอร์ครับผม
ต่อไปครับ ที่ฐานรีปินฮะ
ครับผม
โอเค ก็จบไปแล้วเป็นไงก็ขอคอมเมนต์สำหรับชุดนี้หน่อยนะฮะ
วิกเตอร์จะเป็นที่แบบว่าตีได้ power แรงมหาศาลมากครับผม
คือวิกเตอร์นี่ buff มาจากแต่ก่อนนี่คือตีแรงแล้วนะคือตอนที่มีอันนั้นอ่ะจุดอ่อนมันคือมือเราจะไม่ค่อยพอฮะ
ไอ deck นี้นี่คือเติมมือเต็มที่ฮะ
เราสามารถแก้จุดอ่อนนั้นได้ดีฮะตอนที่เราเล่น Favorite Champ นะฮะตอนนั้นมือเราจะไม่ค่อยพอถ้าเราไม่กักมือดี
ชุดนี้จะทำให้เราไม่ต้องเล่น favorite champ ก็ได้นะครับผม
นะครับเราสามารถจบด้วย Winning Champ ได้เหมือนกันฮะ
ไม่ครับเราสามารถหงายจีโซไปเรื่อยๆฮะพอหงายจีโซเรื่อยๆฮะเราจะใช้ไอตัวนี้ไปหนึ่ง
ไหนครับ
หนึ่งนะขอหาก่อน ไอตัวพวกเนี้ยไอตัวที่บอกว่าบวกพลังตามจีโซนะไอตัวนี้ต
ดินัจ้า
วนี้ แล้วก็ไอตัวนี้รู้สึกที่อ่านเจอสามตัวนี้ จะเป็น power แบบว่าตีกระหน่ำ summer sale ครับผม
แล้วเมกาโคโลนี่อะฮะสำหรับชุดนี้
Mega Colony อะป่วนบอร์ดชั้นเยี่ยมอะ
ค
ห้าม call อะ
ือเรียกว่า buff มาสุดยอดไปเลยนะฮะของเมกาเนี่ย
แต่ว่าแพ้ก็ยังแพ้ลิงอยู่ดีนะเพราะว่าลิงบอกว่าเอามาลงช่อง rear guard แบบคว่ำอะแบบล็อกมันไม่สามารถใช้ได้อะ
อ่าฮะ
มันไม่ถือว่าเป็นการ call มันถือเป็นการวางครับผม
โอเคครับ ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับการรีวิว
VGT-G-EB02 และ 03-2 นะครับ เป็นไงกันบ้างเอ่ย ชอบกดไลค์แชร์ subscribe ครับ ไม่ชอบ dislike ได้นะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็เรามี Fanpage นะครับขึ้นมา ก็นะครับเข้าไปพูดคุยกันใน Fanpage ได้ครับ และจะมี decklist ที่เราไม่ได้ทำเป็นคลิปลงนะครับ
ขอ spoil คลิปหน้านะ ตื่น
และเดี๋ยวมาสุ่มหลังกล่องกันในคลิปหน้าเหมือนเดิมนะฮะ
ครับผม
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลาว